การเชิดสิงโตครับเป็นศิลปะชั้นสูงอันทรงคุณค่าของชาวจีนครับมักจะแสดงในเทศกาลงานมงคลต่างๆและผู้เชิดสิงโตส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นผู้ชายเพราะต้องใช้พละกำลังในการเชิดเป็นอย่างมากแต่วันนี้ครับนายแชมป์จะพาเราไปทึ่งกับนักเชิดสิงโตที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวในคณะและไม่ได้เป็นแค่นักเชิดครับแต่เธอยังเป็นถึงหัวหน้าคณะสิงโตด้วยครับเราตามนายแชมป์ไปดูลีลาและความสามารถของนักเชิดสิงโตหญิงคนนี้รับรองว่าต้องทำเอาผู้ชายหลายๆท่านได้ทึ่งกันแบบตาค้างอย่างแน่นอน
เย้โอ้และคนที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี้นะครับนี่คือคุณเกี๊ยวครับหัวหน้าคณะมังกรหยกเชิดสิงโตสามพันตุกจี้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 เอ้ยตุกจี้ตุกจี้
และนี่คือสาวสวยที่มาด้วยความสามารถคุณเกี๊ยวกัญญารัตน์เกียงไกรรัตน์นะครับหรือฉายาเกี๊ยวมังกรหยกครับหญิงแกร่งแห่งสามพันวัยสามสิบหกปีแต่ดีกรีเธอเป็นถึงหัวหน้าคณะสิงโตมังกรหยกซึ่งเป็นคณะเชิดสิงโตที่เก่าแก่ที่สุดคณะหนึ่งแห่งอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับสืบทอดศาสตร์การเชิดสิงโตและมังกรมาเกือบร้อยปีตั้งแต่ยุคของอากงคุณพ่อแล้วก็มาถึงรุ่นคุณเกี๊ยวครับซึ่งเธอเป็นทายาทรุ่นที่สี่ก็เรียกว่าคลุกคลีได้ร่วมเชิดสิงโตมาตั้งแต่เด็กๆเมื่อถึงวันที่ต้องออกมารับตำแหน่งหัวหน้าคณะก็ไม่มีปัญหาครับเพราะเธอทำได้ทุกอย่างทั้งการบริหารรวมไปถึงการเชิดสิงโตที่ต้องคิดการแสดงโชว์ให้ดุเด็ดเผ็ดมันแบบที่ต้องสร้างจุดแตกต่างจากคณะอื่นครับเธอไม่ใช่เป็นแค่หัวหน้าคณะครับแต่ใครก็ตามที่ได้เห็นความสามารถต่างบอกเหมือนกันว่าเธอคือหญิงแกร่งแห่งอำเภอสามพรานทั้งสวยและทั้งเก่งจริงๆ ทุกๆวันจะมีการซ้อมเชิดสิงโตโดยมีคุณเอกน้องชายคนที่สองของคุณเกียวรับหน้าที่ฝึกซ้อมให้กับทีมงานมาดูกันครับว่านายแชมป์ของเราจะมีหน่วยก้านดีพอที่จะร่วมคณะสิงโตกับเขาหรือเปล่า <laughs> อ้าวอ่ะอย่าให้เสียชื่อพิธีกรยืนหนึ่งรายการไทยทึ่งนะครับพี่แชมป์
เดี๋ยวตอนนี้ครับผมฝึกเสร็จแล้วนะครับค่าท่าเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกๆคนได้เห็นกันครับ โอ้ย
เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
คือตอนแรกอะคือตอนเด็กตอนเด็กๆเลยอะตอนที่ผมดูหรือว่าตอนกระทั่งตอนเนี้ยคือผมคิดว่ามันง่าย
ค่ะ แล้วพอได้ลองแล้ว
แต่พอได้สวมหัวสิงโตปุ๊บ โอ้โห <laughs> ข้างใน ยังละอุเท่านั้นยังไม่พอ
แล้วอูค่ะ
หนักนะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ว่าไม่หนัก
ชาวจีนมีความเชื่อว่าหากได้มาชมการเชิดสิงโตจะมีโชคลาภเจริญรุ่งเรืองครับและก็เป็นสิริมงคลกับชีวิตโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าหรือห้างร้านต่างๆครับจะต้องมีการจ้างคณะเชิดสิงโตไปเชิดเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยในวันสำคัญสำคัญหรือในช่วงเทศกาลงานมงคลอย่างงานในวันนี้ครับที่คณะสิงโตมังกรหยกมาเชิดในตลาดปฐมมงคลครับซึ่งวันนี้คุณเกี๊ยวหัวหน้าคณะและก็เป็นผู้หญิงคนเดียวจะโชว์หวาดเสียวให้เราได้ดูครับ <laughs> แม่เธอบอกว่าไม่ต้องใช้ stand-in แต่แสดงเองด้วยใจล้วนๆครับ
ตัวเกียวเองเนี่ยจะแสดงเป็นเหมือนแบบเปรียบเป็นนาจาแล้วก็ตัวเกียวเนี่ยจะขึ้นไปอยู่บนนั้นเลยค่ะ
ครับผม โอ้บนเสา
ตรงนั้นเลยค่ะ ใช่ค่ะจะขึ้นไปอยู่
คือบนเสาไฟ
ไม้เสานี้อ่าค่ะใช่ก็จะขึ้นไปที่บนเสานี้
เออเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเป็นผู้หญิงมันมันไม่เสียวบ้างเหรอมันไม่กลัวบ้างเหรอเคยมีอุบัติเหตุหรือว่าอะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ไม่เคยเลย
ใช่เพราะว่าเกียวเองอ่ะก็ต้องเตรียมพร้อมร่างกายในประมาณนึงก็คือเราก็ต้องแบบแข็งแรงออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบว่าเราไปอยู่บนนั้นแล้วไม่มีใครสามารถช่วยอะไรเราได้แล้วคือเราต้อง ต้องพร้อมอ่ะเราต้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
การแสดงนี้มีชื่อว่านาจาปะทะมังกรทองนะครับคุณเกียวจะรับบทเป็นนาจาปีนขึ้นไปบนยอดเสาสูงหกเมตรแบบไม่มี safety ใช้เพียงแขนขาหนีบเหล็กไว้เท่านั้นครับ <laughs> เรามาเอาใจช่วยคุณเกียวและชาวคณะกันครับ
ตอนนี้เนี่ยนาจาของเราหรือว่าคุณเกี๊ยวนะครับหัวหน้าคณะนะจะขึ้นไปแล้วอันนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยว่า safety เนี่ยไม่มีสลิงไม่มีอะไรเท่านั้นมีแต่ตัวเองมีแต่ขาเท่านั้นนะครับขาตัวเองเท่านั้นขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้ ขึ้นไปแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหมีควันแกว่งครับคุณผู้ชมโอ้โห
ความน่าทึ่งความหวาดเสียวของโชว์นี้เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยครับเมื่อมังกรและนาจาหลอกล่อปะทะกันอย่างสนุกสนานครับและก็จบแบบสวยๆครับด้วยป้ายคำอวยพรให้ลูกค้ามั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองแหมเห็นแบบนี้แล้วใครล่ะครับจะคิดว่าคนที่รับบทนาจาที่ต้องปีนไปบนยอดเสาเสี่ยงตายจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างคุณเกียวเธอบอกว่าการเป็นหัวหน้าคณะต้องทำได้ทุกอย่างโชว์ไหนที่ว่าเสี่ยงจะขอทำด้วยตัวเองแม่ก็เรียกว่าสมแล้วละครับกับฉายาหญิงแกร่งแห่งอำเภอสามพรานสุดยอดจริงๆ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เห็นคุณเกี๊ยวเนี่ยเป็นเอ่อแสดงเป็นนาจาเสร็จปุ๊บแล้วก็โอ้โหโล้เสาขึ้นไปหกเมตรกว่าๆเมื่อกี้
ก็ดูแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอะจะขึ้นไปอยู่ที่สูงขนาดนั้นแล้วจะแบบ
อืม อ่าอ่า
จะเกาะอยู่ได้นานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติเราเคยเห็นโชว์อะไรแบบนี้ไหม
เคยเคยเห็นครับแต่แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย
อ่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยของคุณต้นเลยที่ที่ได้เห็นว่าเป็นเป็นโชว์ของผู้หญิง
ใช่ใช่ครับ
เราเห็นจากรายการเห็นจาก ทีวีว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เก่งนะเชิดสิงโตได้ขึ้นมายืนอยู่บนเสาทุกคนในตลาดอย่างเงี้ย
ครับ
ชื่นชอบติดใจในผลงานเขาพอปีต่อๆไปปีสองปีสามปีสี่เราก็ยังเชิญให้เขามาเล่นให้เราต่อทุกๆปีค่ะ
อ่า ปกติเนี่ยเอ่อคณะเชิดสิงโตเนี่ยก็จะเห็นแต่ผู้ชายผู้ชายเป็นไงมาไงถึงมาได้เป็นหัวหน้าคณะครับ
มาเป็นหัวหน้าใช่ไหมก็คือมันเริ่มจากตั้งแต่คือที่บ้านค่ะบรรพบุรุษอากงอะค่ะเป็นนักเชิดสิงโต
ครับ ครับ
มาจากเมืองจีนแล้วเขามาตั้งรกรากอยู่ที่ไทยและเตี่ยเกียวอะเขาก็ทำคณะสิงโตต่อจากอากงค่ะแล้วก็เตี่ยเกียวอะก็เสียชีวิต
ครับ
ใช่แล้วก็เป็นคุณแม่มารับช่วงแบบเหมือนรอให้เราได้ขึ้นมาดูแลตอนนี้ก็เป็นเกียวเป็นคนดูแลทุกอย่างในในทีม
คุณเกี๊ยวเนี่ยเริ่มเชิดสิงโตเนี่ยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ สามสี่ ขวบเลยค่ะ
สามสี่ขวบเลย
ใช่ค่ะก็จะแบบอยู่ในคณะเป็นแบบล่อแก้วบ้างมีแบบต่อตัวตอนเด็กๆบ้างอะไรบ้าง
แล้วสิ่งที่ชอบที่สุดเวลาที่คุณเกี๊ยวเนี่ยไปไปเชิดสิงโตเนี่ยชอบอะไร
ชอบอั่งเปาค่ะ
<laughs> อันนี้ใครก็ชอบนะอังเปา
<laughs> ชอบคือแบบเหมือนกับเราอ่ะเป็นจุดศูนย์รวมของพี่ๆน้องๆทุกคน
ครับ
ได้มามาทำกิจกรรมร่วมกันด้วยเหมือนคณะสิงโตเนี่ยมันเป็นคณะที่เตี่ยเกียวก็รักแล้วก็แบบทำกันมานานมันผูกพันมาตั้งมาตั้งแต่รุ่นอากงมายันเตี่ยแล้วก็มีคนรุ่นเก่าๆที่ทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่มาตั้งแต่รุ่นรุ่นเตี่ยเกียวนะคะแล้วก็จนมาเกียวมารับช่วงเขาก็เนี่ยมาช่วยมาอะไรกันก็ยังมีแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเยอะขึ้น
ครับ
ได้เห็นความสามารถและความทุ่มเทของคุณเกียวแล้วนะครับผมว่าผู้ชายหลายๆท่านนี่คงต้องทึ่งในความสามารถของเธอจริงๆแต่นอกจากความเก่งความแกร่งแล้วนะครับต้องชื่นชมในความตั้งใจที่ยังคงสืบสานกิจการของตระกูลบรรพบุรุษทำไว้ยังไงเธอก็ต้องยึดถือปฏิบัติและทำให้ได้อย่างนั้นเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ที่บรรพบุรุษทำไว้ครับ บทบาทหน้าที่ในชีวิตของสาวคนนี้ครับมีหลายอย่างครับผมว่าคุณเกียวนี่เธอเป็นผู้หญิงที่มีหลายคนในร่างเดียวครับทั้งสาวเปรี้ยวสาวเก่งสาวแกร่งเป็นทั้งหัวหน้าคณะสิงโตเป็นทั้งเจ้าของร้านหมูกระทะนะครับเป็นเจ้าของร้านกาแฟแถมยังชอบเล่นเซิร์ฟสเก็ตเป็นชีวิตจิตใจครับ <laughs> แต่ที่เมื่อใดที่เธอสวมหัวสิงโตแล้วก็ก็ช่างดูสง่างามแข็งแกร่งเป็นความสวยงามที่หลายคนต้องยอมรับในความสามารถของเธอที่สามารถทำให้คณะสิงโตคณะนี้ได้พังงาดเป็นอันดับต้นๆในวงการเชิดสิงโตของประเทศไทยรายการไทยทึ่งก็ขอสู้ฮกในความสามารถของเธอคุณเกี๊ยวมังกรหยกหญิงแกร่งแห่งสามพรานสุดยอดจริงๆครับ
ผมได้เห็นความสามารถครับไม่ไม่น่าเชื่อครับว่าผู้หญิงตัวเล็กๆขนาดนี้นะฮะ จะสามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนผู้ชายเลยวันนี้ผมขอขอบคุณคุณเกียวนะครับแล้วก็คุณแม่นะครับคุณพี่ครับทุกคนด้วยนะครับที่มาโอ้โหโชว์ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ครับคณะเชิดสิงโตมังกรหยกแห่งสามพันเย้